เรามาตามข่าวสารของยอดกัปตันอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์กันหน่อยนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าแม็กไกวร์ครับใจสู้ครับไม่ทิ้งหลุมผีอย่างแน่นอนโอ้โหขอแย่งตัวจริงดีกว่า อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Talk Sport ครับรายงานบอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมของแมนยูเนี่ยไม่ต้องการย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะยังอยากสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงนะครับ กองหลังทีมชาติอังกฤษอย่างแม็กไกวร์เองตกเป็นข่าวย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างต่อเนื่องเนื่องจากไม่อยู่ในแผนการจำทีมของเอริกเทนฮากแล้วในฤดูกาลหน้าว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แม็กไกวร์เนี่ยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรครับนำมาโดยสเปอร์แล้วก็แอสตันวิลล่าที่อยากจะได้ตัวเขาไปเสริมแกร่ง แต่ว่าก็ตามครับรายงานบอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ในวัย30ปีคนนี้ไม่ได้อยากจะย้ายออกจากทีมเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แม้หลุดออกจาก11ตัวจริงของทีมไปแล้วก็ตาม เทนฮากเนี่ยอยากขายแม็กไกวร์ออกไปนะเพื่อระดมทุนไปซื้อคิมมินแจมาจากนาโปลีนี่อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ แต่เชื่อว่าแม็กไกวร์เนี่ยไม่ยอมยกธงขาวอย่างแน่เลยกับอนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่16เกมโดยเป็นตัวจริงแค่ครึ่งเดียวนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าอนาคตของแม็กไกวร์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปครับใจเขาไม่อยากจะย้ายออกจากแมนยูแต่แมนยูอาจจะขายเขาเพื่อที่อยากได้กองหลังคนใหม่แล้วนะครับอาจจะเปลี่ยนโปรอะไรประมาณนั้นแต่แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังอยากจะสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงครับต้องมาตามว่าเอริกเทนฮากจะคิดเห็นเช่นไรนะจัดไปให้วัยรุ่น